สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องมื้อนี้หมารวยพามาตามในทางของแม่หวีนะครับเพิ่นเคยฝันเกี่ยวกับบ้านหลังนี้นะครับฝันเห็นนำใดมักจะออกบ้านเลขที่นะครับลองไปติดตามเราชมครับว่าเพิ่นจะซื้อตัวใดแล้วก็ฝันเห็นพ่อเห็นแม่ลองไปติดตามครับแม่หวีให้เสียงตัวใดเพิ่นว่ามั่นใจฝันดีแฮงฝันเห็นบ้านหลังนี้บ่ค่อยผ่านนะครับลองไปติดตามกันครับ ในทางแม่หวีเด้อนะครับเพิ่นว่าให้เป็นโค้งสุดท้ายเพิ่นว่าฝันเห็นเฮียนหลังนี้น้ำใดต้องมีโชคน้ำนั่นเนาะเอื้อยเนาะ
แม่นแม่นฝันมาได้สามมื้อสี่มื้อแล้วได้แต่ว่า
ก็เด้อ ที่
เออ
แต่ว่าท่านได้พอกันเนาะ
แม่นบ่ได้พ้อมาเจาะกันจักเที่ย
เอาเอามีหยังมาขายเอ้ยมีหยังมาขาย
โอ้มื้อนี้ก็เอาตำบักทั่วค่ะตำบักทั่วเด้อ่นี่อืม
แม ตำซั่วแซ่บๆก็มีพี่น้อง
เออถุงละยี่สิบบาทพ่อแม่พี่น้อง
ตำเช้าๆแซ่บๆนัวๆนะครับเนาะปลาต้องโกของหวานนะครับ
แม่นของหวานแน่ไก่ย่างแน่
อืม ไก่ย่างเนี่ย
อืม
แนวทางก็มีคือกัน
ผักอีตอกผักอีตู
อืม
ผักหัวละพอกหัวละผ้ามื้อนี่ล่ะอืม
อืมขายเบิดเลยขาย
ขาย
ซื้อขายมาจากปีหรอเหรอ
โอ้สิบเอ็ดปีแล้วมาอยู่บ้านสิบเอ็ดปีนี่แม่น
อยู่บ้านเฮา มาอยู่บ้านสิบเอ็ดปี
แม่น
เขาขายของเรื่อยๆ
แม่นขายของตลอดเลยมาอยู่บ้านสิบเอ็ดปีนี่
อืม ครับผม
อืมเพราะว่าเป็นอาชีพที่มักที่สุด
อืม
ให้เฮ็ดอาชีพหยังก็บ่เฮ็ดแล้วค้าขาย
เต้ มักแบบนี้เลยเนาะ
เอออาชีพอื่นก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดทำมาหากินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่นั่นล่ะ
เอาเคยได้ยินข่าวเอ้ยฝันเหี้ยวเกี่ยวกับเฮี้ยนพอผู้ใดครับ
พอการพอการ
ที่เอ้ยเคยฝันว่าเครื่องบิน
แม่น
ปล่อยกาออกมา
แม่นพอกล้าลงมา
แล้วก็มีตีกลองยาวด้วยเนาะ
แม่นมาก็มีมีมีฝันอยู่สองสองล็อตที่ฝันเกี่ยวนี่ล็อตที่สามมาฝันอีกแล้วเนี่ย
ฝันอะไรก็ออกน้ำนั่น
แม่นอันนี้ฝันว่าคือจังเพิ่นเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังอยู่เฮือนนี่ล่ะอันก็เป็นเฮือนเก่าเก่าเป็นเฮือนเก่าเพิ่น
แค่นเก่าเพิ่น
แม่นก็เลยไปเพราะแม่นหยังดอกความฝันมันก็นี่แต่ว่าแต่ว่าฝันเกี่ยวกับเฮือนพอการอยู่แต่ว่ามันเป็นงานอีหยังสักอย่างนี่ล่ะในความฝันนะ
งาน งานดี
แม่นงานดีนี่ล่ะตั้งแต่ว่าคือจังตอนนั้นพอปั้นกับแม่ปิ้นก็คืออยู่ได้ในความฝันน่ะคือยังอยู่ในเป็นคนนี่ล่ะ
อืมอยู่นั่นในงานนี้
เออเพิ่นเว้ากันคุยกันนี่หยังดอกเพิ่นก็เลยโมโหเพิ่นสูนให้กัน
อืม
เออศูนย์ในความฝันน่ะนี่เพิ่นศูนย์
เป็นพอก็เมีย
แม่นเป็นพ่อกับแม่
ห่วย
มันฝันเกี่ยวเฮียนสองข้างตรงข้ามกันเพิ่นคุยกันเว้ากันในในในความฝันนั่นล่ะเพิ่นก็เลยมีการโมโหเกิดกันขึ้นแต่ว่าเฮียนมันสิเกิดอยู่กับเฮียนพ่อการแต่ว่าบ้านเลขที่ของเพิ่นมันเป็นหนึ่งศูนย์สาม
อืม อืม
อืม
หนึ่งศูนย์สาม
แม่น
เฮียนเฮียนเลยอยู่ตรงข้ามในฝัน
เฮียนตรงข้ามนี่บ้านเลขที่นั่นเจ็ดแปด
ได้คุยกันบ่ในฝัน
ได้คุย
สองเฮียนยางมาหากันบ่
แม่นสองเฮียนนี่คือหยังมาหากันแต่ว่าเพิ่นคุยกันนี่หยังดอก
อืม
ในความฝันน่ะเพิ่นก็เลยมีศูนย์
ครับ ผิดกันอยู่บ้านเลขที่นั่น
แม่นบ้านเลขที่ฟังของของอัน
พอกัน
ของพ่อการนี่หนึ่งศูนย์สามแต่ของเอื้อยนี่มันเป็นเจ็ดแปด
อืม เจ็ด อืมผมเคยจำได้ว่างวดนั้นเอ้ยฝันเห็นพ่อไงมันไปออกอย่างเหรอ
ออกออกออกศูนย์สาม ห้าศูนย์สาม
อืมอายุแล้วบ่คือพ่อสอเกิด
บ่ออกบ้านเลขที่
โอ้ตอนนั้นเหรอ
แม่น
อืม
แล้วก็ไอ้ ไอ้ที่ช่วงที่ว่า ฝันนั่นที่ว่าเครื่องบินมาลงมันออก ห้าศูนย์สาม
อืม
อืม ในความฝันน่ะ
แสดงว่าล็อตนี้เอ้ยครั้งนี้เอ้ยจะมักตัวใด
ใจเดี๋ยวก็เป็นมักศูนย์สาม
ศูนย์สามเลยเนาะ
เออ ศูนย์สาม
อืม
มักศูนย์สามสามศูนย์มักมักมักมาแต่ใดแล้วล่ะเรียกตัวนี้
อ๋อเพิ่ง
ในงวดนี้เด้นี่
เพิ่งจะมาฝันเกี่ยว
แม่นมาฝันเกี่ยวฝันได้ สามมื้อสี่มื้อนี่ล่ะ
อืมครับ
อืม
ก็ต้องย้อนคือว่าเราฝันเห็นเฮียนประกาศต้องได้เป็น
แม่นเลขมา
มันมักจะออกเฮียนหลังนี้ไหมให้เอ้ยฝันเกี่ยวไหม
แม่น
ว่าฝันบ่ค่อยพลาดได้ก็ตามสัมผัสมาเนี่ย
แม่นที่ฝันมาสามสามเทื่อนี่เข้าเข้าทั้งสามเทื่อ
อืม จะเขาเฮียนประกาศเนาะส่วนใหญ่เนาะ
เออ เอ่อมัน หลอดพูดมันก็ออกศูนย์สามคือเก่า
อืมอืม
ปีปีที่แล้วแล้วก็มาปีว่างหันมาฝันสองเทื่อก็ออกศูนย์สาม
อืม
ศูนย์สาม บ่ได้กลับเลยเด้ จะศูนย์สาม ศูนย์สามหรือสามศูนย์นี่ล่ะ
ครับเฮียนไปเป็นงานเนาะเฮียนไปเป็นงานคนหลายหลายเนาะครับเนาะแต่ว่าในฝันมีพ่อกับแม่นะหันความ
ประมาณนี้เออแม่น อืม แม่นมีแล้วก็เพิ่นเว้ากันนี่เนาะเพิ่นศูนย์ให้กันนะ
พ่อกับแม่เนี่ยบ่ตีเลย
พ่อกับแม่สิตีไปหยังเป็นเก้าติ
เก้าแปดตะเก้าเก้าแปดสองเก้าไม่ใช่เหรอให้แม่นให้แม่นตามหลักเลยพ่อแม่เด้
เออ แม่น
ผมฝันเห็นแม่น้ำใดเห็นพ่อน้ำใดมันหนักมักตอกแปดเก้า
อืม
แต่ว่าใจสิเอาตัวใดนะครับก็เว้าไปซื้อดอกคือเว้าปรึกษากันแต่ว่าให้เอาที่ก็ตามแม่หวีนะครับ
อืม ถ้าแม่นสิเอาเป็นเก้าขึ้นมาก็สิเอาเป็นเก้าศูนย์บ่
อืมคืออยู่ <laughs> ว่าสิว่าไอ้แต่ว่าบ่ปาก
เก้าศูนย์เออ เก้าศูนย์สามศูนย์ศูนย์สามประมาณนี้แม่นเพราะว่า
อืมเอาส่ำนั้นเนาะ เอา
พ่อเพิ่นก็พ่อกับแม่เพิ่นก็
ศูนย์แห้ง
ตีเป็นเก้าเนาะเป็นเก้าเป็นแปดก็ได้เฮาสิเอาเป็น
อืม
แปดศูนย์เก้าศูนย์
แต่ว่าในฝันนี่เรา
สามศูนย์ไปประมาณนี้ก็ได้
ในฝันเราศูนย์แห้งเลย
ฮะ
ศูนย์แห้งเลยเด้อ
ศูนย์ศูนย์แห้งคือแบบเพิ่นจักแม่นเพิ่นเถียงกันนี่หยังดอกในความฝันนั่น
อืมแต่ว่าศูนย์ในการคัก
อืม แม่นศูนย์เพิ่นศูนย์ให้กันอีหลี
ผิด ผัวกับเมียผิดกันบ่ หรือผิดคนแต่งงาน
ไอ้ คือเพิ่นบ่ได้ผัวกับเมียคือศูนย์ในความฝันจักเพิ่นศูนย์ให้ผู้ใดนะแต่ว่าเพิ่น้ศูนย์นะ
โอ ครับครับ
อืม
เดี๋ยวขึ้นตัวเลขให้นะครับ
อ่า
เอานะครับขึ้นตัวเลขก็เด้อนะครับสำหรับแนวทางของแม่หวีในวันนี้ แม่หวีก็ว่าเลข โค้งสุดท้ายคนนะครับคือฝันเกี่ยวกับบ้านพ่อการนะครับบ้านเลขที่หนึ่งศูนย์สามหมู่สามนะครับ แม่หวีว่าพอแล้วศูนย์ยังบ่รู้รับศูนย์ครับศูนย์ไหน
อัน
ศูนย์แห้งแห้งนะครับ
ที่ไปก็สาม
นะครับ
สามสาม
เพิ่นก็เลยว่าเก้าศูนย์เด้อนะครับ หมอเลือกกระตัดให้ศูนย์สามสามศูนย์เด้อนะครับ หรือพี่น้องจะเล่นสามสามก็ได้คือกันนะครับแต่ว่าบ่เขียนให้ ก็เอาตามนี้เนอะนะครับสำหรับแนวทางความฝันของแม่หวีใน งวดนี้ในโค้งสุดท้ายนะครับ พอดีเพิ่นก็ว่ามักศูนย์สามมาจะโดนแล้ว พอดีมาฝันเกี่ยวบ้านพอการ ฝันเห็นน้ำใดก็มักจะออกนะครับ ในงวดนี้เพิ่นก็ว่ามักแห้งนะครับศูนย์สามสามศูนย์ เดี๋ยวจะวงกลมให้เด้อนะครับ สำหรับแนวทางของแม่หวีในงวดนี้ก็เป็น โค้งสุดท้ายนะครับ อืมลองเบิ่งนะครับเพิ่นฝันเฮียนผู้นี้เฮียนพอการนำใดก็ว่ามีโชคนำนั้นล่ะว่าตามที่เคยสัมภาษณ์กันมานะครับ อืมผักอีตูนะครับปลูกเองบ่เคยผักอีตู
แม่นปลูกเอง
โหระพาโหระพา
เอ่อโหระพานี่ก็ปลูกเอง
อืมโหระพาก็มีอีตูก็มีนะครับ แต่ว่าดีก็เอิ้นสุภาพคุณตูนะครับ
อ่ะคุณเตอ
คุณตูคุณบรพานะครับอย่าเอิ้นอีนะครับมันว่าสุภาพ นะฮะ
โหระพาใบโหระพา
เอามีปลาทูพร้อมด้วย
แม่นปลาทูก็มี
อ
อ่ะไก่ยืงไก่ย่างอืม
มปลาทูก็มีนะครับปลาทูแข็งเลย
เพียงละสามสิบบาทอ่าตัวใหญ่อยู่อืม
อืมนะครับปลาทูก็มีเลย อืม
นี่ก็เป็นไก่ย่างอืม
ไก่ย่างนะครับ
อืม
อาหารเพื่อสุขภาพอาหารท้องถิ่นเนาะเฮ็ดเอง
เออ อันนี้ไก่ย่างไก่ย่างย่างเองหมักเองไม้ละยี่สิบห้าบาทอืม
อืม วันยี่ห้านะครับอืมเป็นน่าเสียบๆด้วยพี่น้อง
นี่ละ
กลายไปแวะเวียนมากก็สามารถ อุดหนุนแม่วีได้เด้อนะครับพี่น้องบ้านข้ามแก้วไก่เคียงนะครับ แนวทางก็ตามนี่แหละเบิ่งตามหมอรวยเลยนะนะครับหมอรวยลงให้แล้วก็เบิ่งเอาเลยนะครับมักตัวใด แต่ว่าใจแม่วีนี่มักแห้งเดียนมาเลยสามศูนย์น่ะ
เมียน
ศูนย์สามน่ะ
เมียนมักศูนย์สาม
เพราะว่ามันไปจำได้ว่าจะฝันเงี้ยนี่นะเดี๋ยวมันได้กันนะนั่นเนี่ย
แมนถ้าฝันเกี่ยวนี่ ออกตลอดเด้ศูนย์สามนี่
เออ จำได้เลยล่ะเพราะว่าว่าสัมผัสกันทักอยู่
แมน
จะวินนั่นย้อน ย้อนกาลงมานะจะว่านะเข้าข้างเขาแดงมานั่นโอ้ย
เออย้อนการลงมาเอา
แต่การเที่ยวด้านนี้ก็มีอีกเที่ยวนึงจำว่าผิดแต่ว่าจำบ่แลเลย
อืม
แต่รู้สึกข่าวว่าเคยจำเกี่ยวอีกอยู่ คลิปนึงก็เขาคือกันคลิปนั้น
เออเขา
อืม
ไอ้
เนี่ยสักอย่างนี่แหละ
คลิปนั้นมันมันมันเป็นสามศูนย์
เออ
แปดสามศูนย์
อืม
ถ้าเลขสามตัวมันออก
ครับ
แปดแล้วก็ นู่นตอนนั้นยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้สัมภาษณ์กันยังไม่ได้มีไอ้ยูทูบเบอร์ขึ้นมา
อ่า โอ้ก็เคยฝันเกี่ยวคือกัน
เออ แมนฝันมาสามล็อตนี่ล็อตที่สี่ได้นี่
อืม
ตอนนั้นมันออก เอ่อ ศูนย์สามออกข้างล่าง
ป๊าด
ปีปีที่แล้วนะ
แสดง
ก็ฝันเกี่ยวคือกัน
แสดงว่าแม่หวีนี่ฝันเกี่ยวเขียนประกาศใดมักมีโชค
แมนสิออกเลย
กองสัตว์เด้อพี่น้องครับลองมือแน่นะครับจะหาจะชิบ ตามกำลังเฮาก็ลองซื้อเบิ่งนะครับเพราะว่านานๆมันจะฝันเกี่ยวที่นะครับแต่ฝันแล้วก็มีโชคโลด
ก็ก็คือเลขมันเป็นหนึ่งศูนย์สามก็เรียกก็แล้วแต่คนผู้ที่ซื้อเนาะก็ตัดเอาหรือจะเอาศูนย์สามหรือจะเอาสาม
อืม ตัดเอาเนาะ ครับ
หนึ่งสามสามหนึ่งไปกันน้ำก็ได้เพราะว่าเลขมันมันสามตัว
ครับ ครับในบ้านเพิ่นแล้วเนาะเนาะ
แมน
เอาเลยกะนี่แหละนะครับ
เพราะว่าถ้ามันฝัน คิดว่าออกออกนะ
อืม
ของพยาการนี่ ฝันยามไหนมันบ่เคยพลาดจักเทื่อถ้าฝันเกี่ยวเฮียนเพิ่นนะ
อืม อืม อย่าลืมนะพี่น้องนะฮือๆเดี๋ยวไปนางได้เลยมักน้ำเพิ่นนะครับเพราะว่า
เพราะว่าฝันมาสี่รอบกับฝัน
อืม
ฝันมาสี่รอบมันออกทุกรอบ
เราถูกรอบเนาะ
เออ
เอาแล้วพี่น้องลองเบิ่งนะพี่น้องผู้ใดมัก เลขศูนย์สามสามศูนย์นะครับฝันเกี่ยวเงี้ยนพอการใดบ่ค่อยพลาดนะครับ
อันนี้ ล็อตที่สี่ที่ฝันเกี่ยวเฮียนเพิ่น
รถที่สี่แล้วเด้อนะครับหมอรวยก็ ก็เป็นผู้หนึ่งนะหันนะครับในเหตุการณ์ที่สัมผัสนะครับฝันเกี่ยวน้ำใดกับแม่นอีหลีคือความเพิ่นว่านะครับก็ลองเบิ่งเด้อนะครับเก้าศูนย์นี่คือว่า พอแล้วศูนย์มันมาเลย
แม่น
อืม ก็ตามนั้นนะครับความฝันของแม่หวีหนึ่งศูนย์สามหมู่สามนะครับตัดกะสามศูนย์ศูนย์สามตัดเอากลับเอาเด้อนะครับเก้าศูนย์กะให้ตัดเอานะครับ มาเลยประตัดให้มันจะเป็นเลขหลายตัวเนาะ
แม่นให้ตัดเอา
อืมให้ช่วงให้มานะแม่หวีขอบคุณแม่หวีหลายเด้อนะครับที่แบ่งปันในทางดีพี่น้อง เอฟ ซี ในงวดนี้นะครับก็ขอให้เฮงให้ปังให้ร่ำรวยใส่ปีใหม่กันสุผู้สุขคนนะครับ เอฟ ซี โชคมานกะ น้ำคิดน้ำใจกับว่าผู้มีผู้แรงน้ำใจนะครับ เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันแบบนี้ล่ะเคยฝันมาหลายเที่ยแล้ว นะครับกับข้าวกับน้ำก็ ส่งตรงถึงบ้านทุกวันนะครับ <laughs> อ้าวพี่น้อง ว่าอยู่ไสก็เอิ้นเอาควักเอาเด้อครับเด้อนะครับ ขอให้แม่หวี มีโชคใส่ปีใหม่นำกันนะครับ เด้อนะครับเอาให้เฮงปังครับ สวัสดีครับ